ครับ ศาสนาใน ทวีปแอฟริกานะฮะนักเรียนดูตามสีนะฮะ จะมีทั้งศาสนาคริสต์อิสลามแล้วก็ความเชื่อดั้งเดิมครับ แล้วก็ยังนับถือศาสนาหรือลัทธิอื่นๆด้วยนะฮะตามสัดส่วน นักเรียนจะได้เห็นนะครับ <coughs> ศาสนา ทวีปแอฟริกามีประเพณีความเชื่อแบบดั้งเดิมมาตั้งแต่อดีตนะฮะ ต่อมาก็มีการติดต่อค้าขาย จากยุคโบราณและยุคแสวงหาอาณานิคม ทำให้ ประเพณีและความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาอิสลามและศาสนาคริสต์เข้ามามีบทบาทและมีอิทธิพลนะครับ เรียนมาดูศาสนาคริสต์เนี่ยมีผู้นับถือศาสนาคริสต์เนี่ย สี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะอยู่บริเวณ บริเวณใต้ทะเลซาฮาราทะเลทรายซาฮารานะฮะ ลง ลงมาถึงภาคใต้ของทวีปนะฮะอันนี้คือศาสนา คริสต์นะฮะ ต่อมาครับจะมีสัญลักษณ์ไม้กางเขนนะครับต่อมาศาสนาอิสลามฮะก็มีผู้นับถือ สี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะอยู่บริเวณภาคเหนือทั้งหมด ตามแนวชายฝั่งของมหาสมุทรอินเดีย ความเชื่อดั้งเดิมครับเป็นความเชื่อเหนือธรรมชาติมีผู้นับถือประมาณ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เป็นกลุ่มของชนเผ่า ชนเผ่าต่างๆที่กระจายอยู่ทั่วทั้งทวีปนะฮะ ต่อไปครับศาสนาและลัทธิอื่นๆนะเช่นพุทธศาสนา ศาสนาพราหมณ์ฮินดู มีผู้นับถือประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะเป็นกลุ่มคนที่อพยพเข้ามาใหม่ เช่นชาวอินเดียนะฮะ อันนี้คือศาสนาที่เป็นสัดส่วนนะฮะ จะเห็นว่า <coughs> นับถือมากที่สุด ก็ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็ สี่สิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็ แปดจุดหก และ หนึ่งจุดสอง นะฮะ ในทวีป แอฟริกานะครับมีทั้งศาสนาคริสต์อิสลามความเชื่อดั้งเดิมและลัทธิอื่นๆ มาดูแบบฝึกหัดนะครับ ข้อสิบเอ็ด ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศสาธารณรัฐแอฟริกาใต้นับถือศาสนาคริสต์นะฮะ เมืองที่เป็นศูนย์กลางการทำการเหมืองแร่ทองคำและเพชร ของสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ก็คือโจฮันเนสเบิร์ก เขตการประมงสำคัญของประเทศสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ก็คือตอนใต้ของมณฑล เคปโปรวินซ์ การเกษตรที่สำคัญของประเทศสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ก็คือการเลี้ยงสัตว์ ข้อ สิบห้า ครับ ประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในทวีปแอฟริกาก็คือไนจีเรียนะฮะ ไนจีเรียนะฮะ ประชากรมากที่สุด สิบหก แม่น้ำที่ไหลมาบรรจบกันทางตอนกลางของประเทศไนจีเรียคือแม่น้ำไนเจอร์และแม่น้ำเบนู ข้อ สิบเจ็ด ภาษาราชการของประเทศไนจีเรียก็คือภาษาอังกฤษนะฮะ สิบแปด สุดท้ายครับ เมืองหลวงของประเทศไนจีเรียก็คือเมืองกากอส กากอสนะฮะ สิบเก้า ครับ แหล่งรายได้ที่สำคัญของประเทศไนจีเรียก็คือการผลิตน้ำมัน และการเกษตร